เออ อ่าผมก็ถามอะไรหน่อยครับลุง ฮะ ว่ายังไง อ่าลุงเบื่อ Skibidi Toilet ยังฮะ เออผมว่ามันก็ยังพอ เมื่อกี้มึงว่ายังไงนะเมื่อกี้หนูว่ายังไงนะ ฮะ เออ ผมถามว่า ลุงยังชอบ Skibidi Toilet ไหมฮะ อืม <laughs> กูจะออกยังไงเนี่ย ถ้าให้เล่าเนี่ยมันก็ยังยากอยู่แต่ถามว่ายังดูไหมอืมลุงไม่ดูแล้ว แต่ด้วยความที่มันเป็น อะไรเฮ้ย ด้วยความที่มันเป็นซีรีส์ที่ไม่ได้แย่อะไรถึงจะหายโดยผิดปกติมากก็เถอะอืมแต่นั่นแหละ ลุงมึงช่วยหยุดตีไม่ได้ไหมฮะ อ๋อแต่นั่นแหละ มันก็ยังเป็นซีรีส์ที่ดีอยู่ถึงลุงไม่ดูแล้วก็ตาม อืม ประมาณว่าคอยติดตามแบบห่างๆอย่างห่วงอะนะ อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะไอ้หนู ไม่งั้นเดี๋ยวโดนไฟรถฝาหนองฆ่าตายเลยนะ เข้าใจใช่ไหม <coughs> อืมถ้ามึงไม่เข้าใจมึงได้แดกนี่แน่ อ่า โอ้ลุง มึงบ้าไปแล้วลุงไม่เคยเจอของแรงนี่ไงฮะ เดี๋ยวกูจะให้ดูของแรง มองหน้ากูดิ ตอนนี้ซีรีส์ที่มีชื่อว่า Skibidi Toilet เนี่ยไปถึงไหนแล้วฮะ ผมไม่ได้ดูแต่ตอนนี้เนี่ย อ่า กูไม่ดูมาประมาณจะจะเดือนหนึ่งได้มาแค่สองตอนผมเข้าใจได้นะ ไอตอนล่าสุดคืออะไรวะอ๋อ ฮะ เอ้ยผมงงวะมันก็ตัวเดิมดิมึงใส่หูฟังไม่เฉยอะไรนี่ โดยไปซื้อมึงกษัตริย์ทำเก่ง วัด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  โอ้ โอ้ โอ้ตกใจ กูเห็นไอ้ที่ดูดซ่วมกูนึกว่าไอ้นั่น อ้าวก็ไอ้นั่นนี่หว่าใช่ไหม What What the fuck นี่มันดูเถื่อนแบบเถื่อนโคตรเลยนะเดี๋ยวนี้ อ๋อ จาน วัดตา มึงโผล่มาสะดุน่ากลัวแล้ว โดนสอยล่วงทีเดียว ก็ตามนั้นฮะตอนนี้เนี่ยถึงตอนที่หกสิบสาม เอาไหมก็ยังยงวนๆอยู่กับตัวเดิมเหมือนเนาะ ผมก็เลยลองมาหา Gmod ดูว่า <laughs> ไอ้ลุง ผมก็เลยมาลองหา Gmod ดูว่ามันมีอะไรบ้าง ขอเออลูกลูกของเก้าอี้นั่งก่อนเป็นหนึ่งเออ จิบหายปวดขาสัตว์เป็นหนึ่งนะเอามานี่หน่อยดิ เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ what the heck กูไปแล้วอู้เมื่อกี้มันคือบ้าอะไรขึ้นก็ไม่รู้ลุงก็ไม่รู้ อ่ะ โหเห็นแต่เหม่งอ่ะเอาว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ลองมาหาดูใน Gmod ซึ่ง ด้วยคนที่ผมไม่ได้ตามถึงตอนล่าสุดเดี๋ยวผมเลยไม่มั่นใจเลยว่าอันไหนมันคือตัวใหม่อันไหนมันคือตัวที่ไม่แบบไม่มีแต่ว่าเขาแบบดีไซน์ขึ้นมาเองเออเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามาดูกันดีกว่าฮะแล้วก็ผมอยากจะลองอันหนึ่งด้วยว่า เวทมนต์ของแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพขนาดไหนเมื่ออยู่ในซีรีส์ของ Skibidi Toilet เพราะงั้นเนี่ยผมเตรียมมาแล้วฮะ ไปดูดีกว่า เฮ้ยกูซิง ไปนี่แหละ What the heck เชี่ยโคตรเท่เลยกูไม่เอาแล้ว <laughs> กูไม่เอาแล้ว magic อ่ะล้อเล่นเดี๋ยวดูก่อนได้กันนะมันก็มีตอนลืมมาใส่ที่ผมไปดูมาเออ ผมก็เลยไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่าตัวใหม่เนี่ย มันมีหรือเปล่า แต่ไอเออ เดี๋ยวมึงเจอเกนจิกูไอ้สัส <laughs> มันควงอะไรอ่ะแป๊บนึงนะ ผมอยากจะมาเป็นที่มันอะไรที่มันแปลกไปเลยแต่มึงควงอะไรอ่ะเพื่อน อ๋ออ๋อโอเคควงมึง บังอาจมากบังอาจมาก ท่อ ฟันชั่วพริบตา ว้าว เอ้ย อู้ เดี๋ยวนะมัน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 ใช้ยังไงบ้างนะ ขอดูท่ากับเมื่อกี้มันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นท่าอยู่ไม่ขึ้นแล้วอะ เฮ้ย ว้าว ไงอ่ะ ยา ชา มันไม่มีอะไรเจ็บปวดทางร่างกายนะเพื่อนนะนี่กู damage กูเข้ามาแหละเพื่อนนะผมขอลองกับตัวที่มันบางๆหน่อยได้ไหม โอเคไอ้ที่นี่บางแล้ว <laughs> นก เอ๊ะอ่า มันก็ตายดีหว่าไอ้นี่มันถึกจังอะ หัวลินหลินเนี่ยฮะ หัวลินหลินเนี่ย อะไรกันนักกันหนา ไอ้นี่ใช่ตัวใหม่ไหมฮะ ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่น่ามี แต่จะมีก็ได้แหละเขาจะเอาเฮฮาทั้งสองสองตอนก็เลย แต่กูเห็นแล้วกูเครียดอะจอยสติ๊ก what พี เอส สี่ พี เอส ห้า man Holy Jesus อะไรมึง มันมันมั่วซั่วหมดเลยฮะ <laughs> มันดูมั่วซั่วหมดเลยฮะอ่ะมึงสู้กันดิเมื่อกี้ ไหนมึงแซกกันหน่อยดิ พี เอส ห้า man กับไอ้ตัวควงอะไรที่อย่างหนึ่ง ควงมีดอะควงมีด เฮ้ย พี เอส ห้า มึงแพ้ไอ้คิก้ามึงมึงเอ๊ะ มึงแพ้ตัวเมื่อกี้ได้ยังไงเนี่ย แล้วอันนี้อ่ะ โอ้ Joystick Man ก็จะฟัก อันนี้เป็น PlayStation Man โอ้กูเห็นแล้วกูเครียดอันนี้คือ Camera Man What the คือตัวในซีรีส์นี้คือมึงจะเลือดเยอะทุกตัวใช่ไหม ผมเราเอาไอ้ลุงมาฟันดูดิ มันไม่ต้องไม่ใช่มันไม่ใช่แล้วอะ อ่ะอุ้ยมันฟันพวกนี้ตายทีเดียวเลยแล้วไอ้เหี้ยหามันไม่สะทกสะท้าอะไรเลยอะ บ้าไปแล้ว ไอ้พวกปีศาจพวกเนี้ย ดูดิมันทีเดียวตายเลยอะแล้วไอ้นั่นมันเป็นยังไงกันอะไรกันแน่นี่ฮะอ๋อไอ้ไอ้นี่มีไอ้นี่โอ้โห ไอ้นี่ผมจะได้ว่ามี คือมันมันมันไม่ใช่แบบ toilet อะไรสักอย่างนะไอ้มันเนี่ยมันกลายเป็น sink ล้างจานมันกลายเป็นแบบมัน sink ล้างจานหรือว่ามันเป็นบ่ออ่างอาบน้ำวะเนี่ยไม่รู้อะอะมึงเจอกับไอพีเอสห้ากูดิสัตว์ โอ้โหตัวคนละไซส์กันเลยเอาจริงนะ ใช่ใครจะไม่รู้เหรอฮะใครจะไม่รู้ พี เอส ห้า แมน ทำได้สักอย่าง เครียด โอ้โหโอ้โหดูจากสภาพแล้วดูจากสภาพดูจากสภาพ โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวอาวุธกูอะ มึงเก่งยังวะอ๋อไอตัวนี้ตัว อ๋อฮะ ไอตัวพ่นไอ้นี่ใช่ไหมที่มันโผล่มาแค่นิดเดียวแล้วมันก็มันตายหายไปเลย ขอดูขอดู มึงรู้สึกกับ พี เอส ห้า แมนกูได้ไหม พี เอส ห้า แมน พ่นมึงพ่นดิเพื่อนเอ้ยพ่นแล้วพ่นแล้วพ่นแล้ว ไม่เห็นละลายเลยโอ้ จอกกัน ดูทรงแล้วจะตายให้ไม่รอดหรอมั้ง เฮ้ย นี่สเกลมันแบบสเกลมันดูตามภาพไม่ได้เลยไอ้ตัวนี้มันดูกากๆมันดูโง่ๆแต่มันแบบ นี่มันเยอะ damage มันแรงอ่ะผมว่าเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเราเสียเวลาไปเยอะแล้วนี่ยังไม่เข้าเรื่องนะกูถามจริงคนรู้ไม่เซ็งเลยเฮียอะไรดิพี่แฮร์รี่พอตเตอร์ คุณดูสายดิฮะคุณดูสายของอาวุธดิไม่โคตรเยอะ hand What the fuck คือกูไม่ต้องใช้คาถาก็ได้ใช่ไหมอันนี้ Demon what the hell Dark oh Jesus What อันนี้อะไรอ่ะ เด็กแว้น อ๋อแล้วก็ปกติ มา มาต่ออยากเห็นตัวใหม่ไม่เจอตัวใหม่เลยเจอเจอตัวอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยนี่ไง โอ้โห นี่คือตัวล่าสุดจากซีรีส์ล่าสุด มึงเจอเวทความตายกูไอ้พวกเนี้ย ย่า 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 โคตรโง่ ไอ้เชี่ย ย่า ไอ้ อุ้ย เชี่ย คาถาแลกชีวิตเลยเหรอ แล้วตอนตายมันก็ถล่มบึ้มลงมาเลย Holy hell พวกนี้มันดูไม่กลัวเนาะเนี่ย อามากิดอน ยา What the fuck อ้าวไอ้มันดีนิวเคลียร์ดีๆนี่เองอะเออ อ้า Stop it stop ชิบหาย โอเค สำหรับตัวตึงของบอสมันจะสู้อามาเกดอนกูได้ไหมวะ อยากรู้อะเฮ้ย มึงเจอกระถาอามาเกดอนกู กูเจอของเถื่อนแล้วเชี่ยโอ้ เลินทำ อ่า <laughs> กูยังไม่ทำอะไรเลย เอา อุ้ย อ๋อ เลินไทม์คืออะไรอ่ะ คือผมสามารถที่จะใช้ได้แค่สามชั่วโมงต่อครั้งอ่ะบ้า อ่ะ กูตายเองเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเพราะแปลกๆแล้วสันจะใช้อาวุธอันนี้ กูจะฆ่าพวกแกเอง พี่กูอยู่ไหน เอามาเกดอน เอามาเกดอน เนี่ย เนี่ย ไม่เหลือ ไม่เหลือซาก Holy hell โคตรเวอร์อะ เอาว่าเราเราเราได้ข้อสรุปกันแล้วครับว่าถึงจะเป็น Skibidi Toilet แม่งเวอร์ชันไหนก็เถอะมึงเจอเข้าไปในโลกของแฮร์รี่พอตเตอร์มึงก็เป็นแค่เศษเหล็กของแก๊งอ่ะเพราะต้องตัวต้องต้องเอาตัวธรรมดามาลองด้วยเพราะว่าบางอันมันเป็นแบบแค่กระถางกระถาเล็กๆน้อยๆอ่ะ คาถายิงไอ้นี่ก็มียิงหนามก็มีเอ๊ะเอ๊ะ <laughs> คาถายิงหนามเฮียอะไรวะเนี่ย มันก็ได้ใช้อยู่นะมันมันก็ดูทรงได้ใช้อยู่นะ แต่ไม่ก็นานทีอ่ะ
Ah,
เซนเตอร์มานี่หนูลองยาเลยฮะ
Today's.
เฟลเฟลเฟลเฮ้ย ไม่เป็นอะไร เชี่ยมันได้งอกเนี่ย
You all right?
อุ้ย มึงมีตัวตนไหมเนี่ยอย่าง นี้
Just a hero passing by.
แหละ ก็แค่ฮีโร่ที่ผ่านทางมาเหรอ อะไรอะ
Ah,
มาโฟ
today's not my day.
ทำทรงไอสัตว์มึงเจออามาเกดอนกูเอ้ย ไม่ได้ใช้ได้ครั้งเดียวโอเคเป็นคาถาต้องห้ามมาที่คุณใช้ได้ครั้งเดียวแล้วคุณก็จะไม่ใช้อีกเลยตลอดชีวิต
Just a hero
แหม hero for fun hero for fun ใช่ไหม Hero for fun
Just.
ไม่เหลือ กูบอกเลยใครหน้าไหนเจอคาถานี้เข้าไปไซตามะก็เซสนัทถูกปะจุดตำนานเลยเลยวันบันพันแมนอะ เออ Oh my god
You all right?
Skibidi Toilet Vs Camera Man
Everything okay?
ว้าว และนี่ก็คือทุกคนมารวมตัวกันอยู่จุดนี้เพื่อที่จะมาเฉลิมฉลองให้กับผม นี่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ และผมจะใช้โอกาสนี้ในการที่จะจุดพลุบั้งไฟนะฮะเป็นบั้งไฟที่ผมได้เตรียมมาแล้วสำหรับพวกเขาทุกคน เป็นบั้งไฟที่บอกเลยว่าสวยงามมากๆจนไม่มีใครอยากจะละสายตาจากมันได้เลยนะฮะและเมื่อคุณได้ดูมันแล้วเนี่ยคุณจะไม่มีโอกาสได้ดูมันในครั้งที่สองแน่นอนเพราะนี่คือบั้งไฟที่จุดได้ครั้งเดียวในชีวิตของคุณ ผมพูดตามตรงตัวเลยก็คือครั้งเดียวในชีวิตของคุณ เพราะว่าพอคุณจุดแล้วมึงจะตายอะไรแหละไอ้โง่อามาเกดอนยาย อย่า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 มาจ้อจี้อย่ามาจ้อจี้ไอ้น้อง และนี่ก็คือคลิปในวันนี้ ก็เคลียร์สำหรับวันนี้กับเกมของ Gmod เนาะกับ mod ของ Skibidi Toilet เช่นเคย ช่วงนี้เนี่ยจะพยายามมาให้ได้สักแบบเดือนละครั้งแล้วกันเนาะกับสกิกับ Skibidi Toilet กูลิ้นพันอีกแล้วเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมพูดไปกี่สิบครั้งแล้วก็ไม่รู้ว่าแม่งแบบซื้อมากี่บาทก็คุ้มอะกับเกมนี้ เป็นอีกหนึ่งเกมที่บอกเลยว่าคุณได้ทำอะไรหลายอย่างมากในเกมนี้ฮะอย่างเช่นเมื่อกี้ที่ผมทำไปแบบเอาแฮร์รี่พอตเตอร์มาลงกับ Skibidi Toilet แม่ง โคตรมันอ่ะอืมก็สำหรับคนที่อยากลองดูก็ลิงก์ใต้คลิปเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน กับคลิป จริงๆคลิปจริงๆคลิปในวันนี้มันดูไม่ค่อยมีคอนเทนต์เท่าไหร่นะมันมันดูไปเรื่อยอะแต่ถ้าเกิดว่าคุณดูแล้วสนุกเนี่ยผมก็โอเคเลยฮะอืมเพราะงั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วผมเจอกันครับ จะเก่งมาขนาดไหน เจอบั้งไฟเข้าไปก็น้ำตาไหลทุกคน